ไปเลย อุ้ยวิ่งออกมานู่นแล้ว ปลาอะไรวะเนี่ย ลุ้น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 อุ้ยอุ้ยโอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
อะไรวะเนี่ยงงเลย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยมันทำไมเต็มแหอย่างเงี้ย
อะไรวะเนี่ย
นี่เราเซียนปลานะครับ หมายไหนเรารู้ว่ามีปลาไม่มีปลาเพราะว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีคนหาเนาะ โอ้ยเฉียดมาอุ้ยดึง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  ดึงปลาเต็มแหเลยดึงดึง ดึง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  ดึง ดึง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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เกิน
เกินเลเวล
เลเวล โอ้ย
โอ้ย
จะได้เกิดกันตอนนี้แหละครับ
ใหญ่โอ้โหเป็นโลเลย
โอ้
ไปกินปลาเผาแล้ววันนี้
วนจะเด็
โอ้ดูเลย วนตับเลยครับ
สวัสดีครับพี่ๆ สนใจสั่งซื้อแหได้ที่เพจต้นคนหว่านแหผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไป รับชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านหว่านแหครับผมวันนี้ผมเจอของเล็กปลาเยอะมาก
นี่ มาดูกัน
นี่ครับผมหมายอย่างสวย วันนี้ผมจะใช้6 ศอก 4 เซนครับแหต้นคนหว่านแหแล้ววันนี้ผมหว่านคู่กับพี่มณีครับพี่มณีใช้
8 ศอก 5 เซนครับผมเดี๋ยวอยู่หลังรถ
โอเคฮะ
เดี๋ยวเป็นตามลุ้นกันว่าแหใหญ่กับแหเล็กใครจะหมานกว่ากันครับผมอุ้ย
ไป
ไปครับผม
ซื้อถังมาด้วย
ไปครับไปดูกันครับผม ไปเลยนะฮะ เอ้ย วิ่งออกมานู่นแล้ว ปลาอะไรวะเนี่ย ลุ้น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 อุ้ยอุ้ยโอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
อะไรวะเนี่ยงงเลย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยมันทำไมเต็มแหอย่างเงี้ย
อะไรวะเนี่ย
เต็มแห
คลองเล็กนิดเดียวเอง
เลย โอ้โห เต็มแหเลย
โอ้โห
เป็นไงเชื่อพี่ยังบอกแล้วปลามันอยู่ข้างนอกหรอกปลามันเข้าข้างใน
คลองเล็กนิดเดียวเอง
เป็นไงฮะ เป็นไง
คลองเล็กนิดเดียวเองอะไรวะเนี่ย
เต็มแหเลยดูเลย ของแท้นะครับผมบอกแล้วไงว่าพี่บอกแล้วไงว่าดูหมายต้องดูให้ขาดเป็นไง
นี่
ใน
ที่คุยเปล่าเราอะ
ไม่คุยอะนี่เราเซียนปลานะครับ หมายไหนเรารู้ว่ามีปลาไม่มีปลาเพราะว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีคนหาเนาะ
ใช่
คนตรงนี้ไม่มีคนหานะครับเราก็นี่เลย ดูเต็มเลยเดี๋ยวไปเอาถังก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าวันนี้6 ศอก 4 เซน
ใช่ หวานไปเร็วแต่ปลาไม่มา
กับ8 ศอก 5 เซนนะเดี๋ยวมาดู
ว่าไปเร็วจะมาได้ไง
มามัน
มา ไม่รู้ครับอีกคนนึงบอกว่ามา
เอาว่าอะไรมา เอาอะไรมา
ตรงนี้เต้ยจะเล่นตรงนี้ฮะพี่วันนี้ก็ดักหน้าของเลย
เอาตรงหน้านู้นดีกว่าผมว่าหน้าดีกว่าตรงหน้าน้ำขุ่นนู่นเอาเลยเอาเลย
เอา
เอา
เต้ยอยากเล่นฮะเอาไปละ โอ้ยวิ่งมาหน้าลูกพี่วันนี้วิ่งมาหน้าลูกโอ้ย โอ้ย เต็มแหอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยหลุดไอ้เต้ยตัวใหญ่
โอ้โห
เฮ้ยเร็ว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  เดี๋ยวเพราะว่าหัวปักดินครับหัวปักดิน เฮ้ยมันหลุดตรงไหนวะ นี่ฮะโอ้โหตัวใหญ่ครับนี่ดูสิ เอาแล้วไหนดูดิ ไหนดูดิ ดูดิ
พี่มณีเป็นไงพี่
มาดูฮะ
ถึงแล้วดิ
ให้หวานข้างหน้าไม่หวานนะฮะ
เออ พี่มณีติดต่อ
ไปข้างหลังทำไม โอ้โห
ได้ดิ
นะเต้ยเป็นไงคมแรกเรา
แจม
โอ้โห
ไหนไปดูดิเป็นไงพี่มณีอ่ะ ไปดูดิเป็นไง
ผมต่อยุงบนนี้
โอ้โห
ไหน ไม่ได้ตัวพี่มณีผมบอกให้หวานข้างเต้ยมันวิ่งออกมาข้างเต้ยเนี่ยดูดิ
เนี่ยดูเนี่ยคนเขาหว่านเนี่ยคนเขาหาปลาเนี่ยเขา
ปลาหมอเทศทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนี่ยคนเขาหาปลาเขาหาอย่างนี้เนี่ยดู
ปลาหมอเทศ
ตอนนี้ยอม
ยอมพี่มณียอมนะ ผมว่าพี่มณีเก็บแหดีกว่าไหมพี่
เห็นมันใหญ่เนี่ย
แหมันใหญ่เก็บแหก่อนนะ
ฮะ
เก็บแหไหม
ปลาติดนอกแหก็มีอ่ะ เหมือนบ้านเขานะเบาๆหน่อยแต่เขา
หนังกระติกจริงฮะ
ไม่ได้ไรเหรอ
นะครับ
ดอกแรกนะครับผมก็หมานไปแล้วครับ ส่วนพี่มณีก็แห้วครับหวานไม่เซียนไงหวานคมตอ อ่อนนะอ่อน
เดี๋ยวดิ
นี่ดู นี่นะครับนี่ นี่ อันนี้ไซส์ลูกมัน
เขาเรียกว่าปลาอะไรนะปลาลูกคอก
อันนี้ปลาลูกคอกไซส์ลูกคอก
ใช่ไหมนี้ปลาลูกคอก
ยังไม่ใหญ่
ปลาหมอคางดำเลยตัวใหญ่มากโอเค
ใช่ครับผมเดี๋ยวไปรอดูครับช็อตต่อไปครับผม
โอเค
ผมว่ามันได้มันใหญ่เกิน
ไปแล้ว ไปแล้ว
ปลาหลบบุ๋มมันดูตรงหน้านู่น
หุ่นเต็มแหดิ
ดูดิ
โอ้เต็มแหนี่นี่ นี่ นี่ โอ้โห นี่ <laughs> หายเลย เก็บแหไว้พี่
เก็บแหช่วยเก็บปลาดีกว่าเดี๋ยว
ดูดิ
วันนี้ว่าผัดแฟงเกิด
พอจะเกิด เต้ยบอก <laughs> พี่วันนี้บอกไม่ไหวแล้วผัดจนเกิดไป เดี๋ยวเต้ยเดี๋ยวมา เดี๋ยวไปดูพี่นี้พี่วันนี้ก่อน
ที่มันหลบตรงบุ๋มมันนะปลาเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เห็นใหญ่มันหวานมันบาก
เราเอาแบบจุ่มๆได้ไหมพี่
ฮะ
จุ่ม
จุ่มใช่ไหม
จุ่มๆเลย
เสียงมันปุ๊บเลยเมื่อกี้
จุ่มใช่ไหม
ไป นี่ไงอย่างนี้แหละ ได้เหรอ ไหวเหรอ
ต้องว่านยาวๆทำของว่าน
เอาตรงนี้ก็ได้เอา นี่ตรงนี้สวยสุดแล้ว
งูดีกว่าว่านทางบนมันจะยาวตามของ
เอา ลงพี่กู
แหมันใหญ่มันว่านลำบาก
แหมันใหญ่นะหว่านลำบากนะครับ
มันที่นาทีไม่พอว่านนี่แต่ถ้าบ่อลูกเนี้ยว่านได้เลย
โอ้โหติดคุกนะครับบ่อลูกเนี้ย
นี่ถ้าว่าน
ฝั่งไหนฝั่งไหน ฝั่งนี้นะ
เราจะว่านยาวตามคลอง
ตามคลอง ไปแล้ว
ยาวไหม สุดยอดยาวนี่เขาเรียกว่ายาวตามคลองครับคลองมันยาว นี่ครับนี่เขาเรียกว่าตามยาวตามคลอง จริงนะ
ดูฮะ
ทำเล่นไป นี่เขาเรียกว่าตามยาวของ
เขาไล่ปลานะครับ
เอาเลยลากไปแล้วลากมาเลย
เต้ย ไปแล้ว โดนไหมโดนไหม โดนไหมเต้ยโดนไหม เอาโดน กี่ตัวครับโอ้ย ที่แรกเหมือนไม่มีตัวนะ ดูดิ โอ้โห นี่ครับ
ครับอะไรขนาดนี้
โอ้ยก็ไม่ไหวเลยหนู
โห รถแรงมากอันตราย เสียวเลย
มันจะคว้าเมานะ
เป็นไง ปลาเยอะมาก
จุ่มครับ
จุ่มจุ่ม ไปแล้วอุ้ยเกับติดต่อครับ โอ้ลุ้นลุ้นลุ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง โอ้โหมาอีกแล้ว
แล้วก็ถึงจะ5 ตัว
4-5 ตัวพอใช่ไหมพี่
พอได้อยู่มั้งเนี่ยเนาะ
ถ้าไปคลองใหญ่ป่านนี้ได้ยากเลยไม่รู้ปลามันหลบไปตรงไหนอ่ะเพราะคนมันหาเยอะเกิน
พี่ได้เอาไอ้โทรศัพท์กับไอ้นั้นผมมาแล้วใช่ไหม
นี่
ปลากระดีก็มี
ไหนดูได้เต้ย โห นี่ฮะ
ช่วยกันแบบมันจะไหวไง
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ฮะโอ้
มือปวดปลา สั่งตรงเลยมา
สั่งตรงฮะ
มีแบบเช็ดมือด้วย
ใช่โหวันนี้พี่นายไม่มานะพี่นายนิสักอันนั้นก็สายตรงนะฮะ
จะได้แย่เลยนะ เสร็จมั้งเลิกกับมัน
ใช่ฮะไป หมายสวยนะครับ
นี่สวย
สวยสวยสวย
ตรงนี้ขึ้นง่าย
มา ไปดูนะครับตอนนี้เราก็อยู่หมายคลอง2นะฮะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม
เนี่ยดึงอันนี้หน่อย
คลองเล็กๆนะครับผม
ดึงไว้หน่อย นี่เนี่ย
ลงบางล่างไม่ดีหรือ
มันจะเลื่อน
เฮ้ย โอ้ย
ป่าบวกให้ลงไปข้างล่างไม่ลงนะ
ดูปลาเต็มเลยด้วย
อะไรวะ
อุ้ยเต้ยโอ้โห บอกให้ลงไปข้างล่าง
ไม่ต้องนะ ไม่ลงไปข้างล่างลงล่างปลาวิ่งเข้าปาบเลย
ยังไง หักก่อนหักก่อนหักก่อน
หมายอะไรวะ
หมายอะไรวะเต้ยเต้ยบอกหมายอะไร
คนอยู่นี่เขาไม่หาปลากันเลย
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้เต้ยรถมา เราจะฝั่งนี้ฮะ เดี๋ยว เลย มา ยืนฝั่งนี้
บ้าเลยก็อยู่ทางนี้ถูกแล้ว
นี่ดิมันตรงร่มดิ เอง หมายอะไรเต้ย
เมื่อกี้ถ้าเดินลงไปนะ
โอ้
น่าจะเชื่อพี่มณีว่ะ
เขาบอกให้ลงน้ำไม่ลงอ่ะ
เราคิดว่าเราเซียนไงเราคิดว่าเราหวานไปได้ไง
ช่องเท่ากับช่องแค่
พ่อบ้านโคตรเลยนะ
โคตรเซียนไง โคตรเซียนไง
ไหนดูดิดูดิดูดิ โอ้โห เป็น10อะ
ตอนนั้นแล้ว ถ้ามันไม่ติดผักเนี่ยผมกดง่าย
นี่ฮะ
เพราะว่าผมโคตรเซียนไง
โคตรเซียนเอาพี่ตบดีๆนะ
อย่านะอย่านะอย่าไปล้อเล่นนะ ปักเขาให้นี่ ปวดกันนะ
นี่ฮะทีเดียวเกือบ10 ตัวนะครับโคตรเซียนนะฮะ เขาบอกให้ลงข้างล่างไม่ลงฮะร้านนะฮะร้าน
ไปข้างล่าง
เดี๋ยวนี้ยังไม่หมด ไปซ้ำอีกทีก็ได้เหรอเต้ยหรือว่าไปยืนฝั่งนู้นน่ะ
ทำก่อน
นี่เขาได้เหลี่ยมนี้นะคนนี้
เอาเหลี่ยมนี้ฮะหมายที่เราจะมาหว่านแหนะ หมายแบบทุลักทุเลนะครับ โดนมั่วซั่วที่ตัวนะครับตกหลุมนั่นไง เดี๋ยว อุ้ยปลาเต็มเลยว่ะ เต้ยหว่านได้เหรอ
ลงล่างเลย
เต้ยต้องลงไปข้างล่างแล้วล่ะ นี่ฮะพ่อบ้านนะครับพ่อบ้านโคตรเซียนนะฮะ ต้องลุยแรงนะครับตอนนี้
รองเท้ามันดอกยางหมดลึกนะ ดอกยางหมด
โอ้โหดูดิ ไปลงไปเลย
ลงไป
ลงไปเลยอย่าไปกลัว
เขาก็มาลื้อไป
ใช่เดี๋ยวเรามารอบหลังเขาดูดิปลามารวมตรงนี้หมดแหละ เนี่ยโคตรเซียนนะฮะ
นายมา นายเดินคันลุยฟังหมู่บ้าน
โคตรเซียนนะครับผม
เอาให้บานนะอย่าเสียชื่อเสียงนะ
เต้ยโคตรเซียนนะฮะเอาให้บานนะเหรอ
วิ่งไปแล้วเนี่ย
โคตรเซียน งานนี้มีเต็มแห
ตื่นตะวงเมื่อกี้หนีเข้าหมดมั้ง
นั่นนั่น มากี่ดอกกี่ดอกก็มีทั้ง
ได้ดอกกี้นะ
มันยังอยู่ยังอยู่
มันจะเดินลงแบบนี้ก็จบแล้ว
โคตรเซียนของแท้นะฮะนี่ฮะบอกเลยว่าแต่ละคลิปนี่ ทุ่มเททิ่มแทงลงนะฮะ ยิงลงทั้งคู่นะ ถ้าดอกเมื่อกี้ลงไปหลานข้างนอกนะ
เต็มยวงอ่ะ เรา
ถ้าเมื่อกี้ลงไปข้างล่างนะครับมีปลาหมอเทศกันเนี่ย ปลาหมอเทศ มีปลาหมอเทศนะเนี่ย
ไอเรามันก็ดื้อซะด้วยสิ อันนี้ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้
ปลาหมอเทศครับนี่ โอ้ยปลานิลปลาหมอเทศเยอะนะ ดูเลยปลาหมอเทศนี่กินอร่อยบอกให้ ถ้าลองแยกกันดูผมว่าปลาหมอเทศตอนนี้ที่นี่เยอะ
โยนไป
ตรงนี้ก็ดิด
อย่าเลย ไม่คุ้ม
บอกเขาให้ผมลงไปหว่านบอกปลาหลุดไปต้อง600 โลหว่านไม่เจอตัว
อันนี้ปลาอะไรเต้ย
ปลาหมอเทศ
ปลาหมอเทศของแท้เกล็ดจะเป็นอย่างนี้นะฮะเกล็ดจะคล้ายๆระเบิดนะฮะ
หมดเวลา นี่คือ
ไม่ใช่ครับโคตรเซียน พ่อบ้านโคตรเซียน
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้เรื่องเลย หวานให้ไกลนะ ไม่เอาอันนี้นะป่านี้นะกระถินนะพอถ้าพี่นายมาเรียบร้อยเลยเนี่ยเสร็จหมดเลยเนี่ยดูดิ นี่กระถินนี่ เอาโคตรเซียนเอาแล้วฮะ นั่น ตำดอกสองจะโดนไหม
วิ่งเข้าป่าหมดแล้วผมว่า
ใช่ไหม
มีเม็ดจักๆอยู่
มีไหม มีไหม
เดียว
มีเรื่องวิ่งเข้าป่า
เฮ้ยตัวเบลอเลยนะ ตรงมือเนี่ย
มีว่ะ
ใช่ปะ
เออตัวเบลอเลยเนี่ย
ปลาลูกคอกก่อนไป
เฮ้ย ปลาลูกคอกเต้ยปล่อยไปลูกคอก
ปลาลูกคอก
ตัวล่างนี่ตัวล่างนี่
ไม่โดนเลยนะ ถ้าลงไปเมื่อกี้ก็คงจะได้ยกฝูงใหญ่เยอะกว่านี้อ่ะ
สายเมื่อกี้เนี่ย
แดงเถือกเลยตัวอ่ะ
โอ้ปลาหล่นพื้นเขาแตกเลยนะ พื้นเขาแตกเลยนะ
ของแท้จริงๆอันนั้นไงมันมากับพ่อกับลูกเห็นไหมเนี่ย ดูดิ ไหนพี่ปลาลูกคอกตัวไหน
นี่นะปลาลูกคอกตัวนี้นี่แม่ปลาเราเก็บอันนี้ปล่อย
เอ้า โอ้ยเฉียดมาอุ้ยดึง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  ดึงปลาเต็มแหเลยดึงดึง ดึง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  ดึง ดึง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  เฮ้ย
เ
กินเลเวล
โอ้ย
โอ้ย
เกิดก็ตอนนี้แหละ
<laughs>
ใหญ่โอ้โหเป็นโลเลย
โอ้
ไปกินปลาเผาแล้ววันนี้
วนจะเด็ก
โอ้โหดูดิ
ดูดิ
วนตึบเลยครับ ใหญ่ของแท้
ตรงนี้จับถุงแหเลยเนี่ย
จับชูแหจับแหโชว์
นั่ งลงจับด้วยกันนะเราไปทำ นิ้วเลย
โอ้โห เต็มแห
เต็มแห
ดูดิ
หมาก็เต็มครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยลูก
ตัวไหนตัวผู้เนี่ยฮะ เมียหมดเลย
เกิดปลามั้งเนี่ย
น้ำตื้นๆเลยนะน้ำแค่นี้เองอ่ะ
เดี๋ยวเรา นี่
ปลาเยอะว่ะ
นี่
ดูครับผู้ชม
วนจะเลยไปเลย
วนใหญ่มาก
จองนะจองนะ
จองดิ
จองนะ
จองพี่จองสักตัวหนึ่ง
เนี่ยจองแล้วตัวเนี้ยเอาตัวอื่นไป
<laughs> นี่ฮะเต้ยจองตัวนี้ฮะ
จะเป็นปลาเผา
เอากินเนี่ยเอา เอาเลย
งาบไปแล้ว
ต้องแย่งกันถ่ายด้วย
รถ อย่าพี่ไม่ต้องถ่าย
แจกกัน เอา
ไม่ต้องถ่าย
ไม่มากิน
ให้กินให้
จะติด
นี่ตัวนี้
มัน ไอ้ตีโอ้กว่า
โอ้เสียงปลาตกนะ เนี่ยเลยตัวเนี้ยกลางแหละ
ไหนดูดิ <laughs> สุดยอด
โอ้ใช้ไปโล
ให้ดำมัน ตัวนี้ตัวลายตัวดอกพี่ตัวดอกดอกไอ้ดอก
เอา
ดอก
เอ๊ะเอากินอยู่นี่
จะเยอะไปไหน
หวานสวยครับ
น้ำมันตื้น
ผมว่าปลามันอยู่ใต้สะพานอะ หมดตัว
ทางนี้มันไม่ค่อยอยู่อะมัน วาง <coughs> วางคืนมันต้องออกมาโล่งๆไงป๋า
ใช่
นี่มันโล่งไป
มีตัวนะฮะลงไป
ไปไหวนู้นเลย
ก็มีตัว อุ้ยปลากระพงไง ปลากระพงกันเลย
มานี่เฮ้ยเอาเนี่ย
ลูกปลากระพงไง
เอาเนี่ย
ลูกปลากระพงสองตัวนี่
ถ้าปล่อยกินปลาหมอคางดำเนี่ย
เขาไม่ได้ปล่อยบ่อมาอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย บ่อปลากระพงเนี่ย
กินได้ไง
นี่
หมองดำกินอย่างเดียวที่ขนาดเนี้ยไปขนาดเนี้ย
นี่ปลากระพงฮะแถวนี้เขาจะเลี้ยงปลากระพงปลาบุก ปลานิลคางดำปลาคางดำไม่ได้เลี้ยงนะ
เอาเนี่ย มึงกินเก่งแล้วหรือเปล่าเนี่ยมึง
พี่วันนี้ปล่อยเลยพี่ขอด้วยอีกตัวหนึ่งเต้ยสองตัว
ปล่อย
ปล่อยขอพรพี่ ขอพรหน่อยสิ
ขอให้กลับไปเมียไม่ด่านะ
อ๋อ อะไรนะ
ขอให้กลับไปเมียไม่ด่านะ
เอาไป
หลังแหวนเลยผมปังไปครับ
ไม่เอาผมก็มีเนี่ย
เอาไป
ปล่อยแล้วเนี่ย
คุณเต้ยไปเอาตรงนั้นมุมนู้นเลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราได้เยอะขนาดไหนเมื่อกี้ประมาณกิโล พี่มณีล้างก่อนไหม
ประมาณ5 โล
ต้องล้าง
ไม่ต้องล้างใช่ไหม เทปลากันต่อ
เจรถ
แล้วเต้ยปลามาเท มาเต้ยสรุปผลงาน
สรุปผลงานครับหมายนี้หว่าน คนละ2 3 ที 5 6 ทีครับผม
<laughs>
นี่ครับ ไม่มากไม่น้อย
แต่ได้เยอะนะ
แต่ได้เยอะครับ เอาเรื่อง
เมื่อกี้พี่มณีบอกว่าเจอเด็กน้อยแว้นนะฮะ <laughs> เสียวไส้เลย
เกือบชน
โอเคก็ฝากผลงานด้วยนะครับผม
ฝากติดตามด้วยครับช่องพ่อบ้านหว่านแหช่องทอมEsyFish ครับผม
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ครับผม
โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้นะครับตั้งแต่
เช้า
7 โมงเช้านะครับยันตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้ว
จะ2 ทุ่มแล้ว
ยิกๆแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเราได้ปลาอะไรบ้างครับผม อันนี้เริ่มจากปลาเล็กนะครับอันนี้
ปลากระเดิด
ปลากระดี
เนี่ย
ปลากระดีครับผมแล้วก็จะมีปลานิลครับอันนี้ไซส์อนุบาลครับผมอันนี้ไซส์อนุบาลแล้วก็มีปลาหมอมาด้วยครับผม ปลาหมอ
ปลาหมอ
แล้วก็ไล่ไปครับอันนี้จะเป็น
ปลาหมอเทศปลานิลตัวใหญ่
อันนี้ปลานิลตัวใหญ่ครับอันนี้ผมได้ครับตัวนี้ผมได้ครับผม
ปลาหมอเทศปลาหมอเทศโน่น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 
นี่ไม่เอาไอ้ตัวนึง
นี่ผมได้
นี่ตัวนี้ผมได้
นี่ปลาหมอเทศ
อันนี้ก็จะเป็นปลาหมอเทศครับผม
แล้วมาดูพี่มณีฮะ พี่มณีปลาช่อนได้ปลาช่อนตัวใหญ่นะครับผมโอ้โหอันนี้ฟุกนะฮะ
ไม่
ได้ถ่าย
วางเสียบดิหายครับ
โอ้โห นี่ปลาช่อนดูปลาช่อน
ครับนี่ครับ
อันนี้ผลงาน6 ศอก 4 เซนครับแล้วก็มีปลาหมอมายันด้วยนะครับผม
หมอมายันนะฮะ
เอเลี่ยนสปีชีส์ของเราแล้วก็ตะเพียนอันนี้เละแล้ว
โอเคครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับกับพ่อบ้านหว่านแหแล้วก็
ทางดำด้วยนะ
ทอมEsyFish แล้วก็พี่จ๊ะลัวซิ่งนะฮะ แล้วก็ผลงานดีๆครับจากแหของต้นคนหว่านแหนะครับ ก็สนใจทักได้นะครับผมในไลฟ์สด เพจ YouTube Facebook TikTok อ่ะ
ใช่ครับ
ทุกอย่างเลยฮะ
พ่อบ้านหว่านแหนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบคนถ่ายก็กด1ชอบคนหว่านก็กด2เปิดโรงแรมกด3ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บายครับผม
บ๊ายบายครับท่านโอ้โหโคตรเสียน